ที่โรงเรียนคนหนึ่งอ่ะเขาแอบสูบบุหรี่ในห้องน้ำด้วย จริงเหรอ ฉันก็เห็นคนแถวหมู่บ้านฉันน่ะสูบเหมือนกัน ไม่รู้ว่าเขาสูบทำไมดีหรือเปล่า ใช่ หนูก็เห็นป้าข้างบ้านหนูสูบเหมือนกัน แล้วชักชวนหนูไปสูบด้วย เธออย่าไปสูบนะ
เธอคุยอะไรกันน่ะ
อ๋อ คุยเรื่องคนสูบบุหรี่สูบพอดน่ะ
แต่บ้านฉันก็สูบเหมือนกันแถมมีคนช่วยฉันด้วย
งั้นเรามาช่วยรณรงค์ให้น้องๆรู้พิษของบุหรี่กันไหม หลังทานข้าวเสร็จเจอกันที่ศาลานะ
ดีเลยดีเลย
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนั่งลงค่ะ ขอบคุณค่ะคุณครู ภาพนี้ เราจะมาเรียน เนื้อหาเกี่ยวกับสารเสพติด แต่ ภาพนี้มันจะมีสารเสพติดชนิดหนึ่ง ที่มาในรูปแบบใหม่นะคะมาในรูปแบบใหม่ที่ เราเข้าถึงได้ง่าย นั่นก็คือ บุหรี่ไฟฟ้าใช่ไหมคะเมื่อก่อนเราเห็นบุหรี่เป็นยังไง เป็นมวนบางทีก็มวนเองใช่ไหมคะบางทีก็มาเป็นซอง สำเร็จไปแล้ว ทีนี้ตัวนี้คือบุหรี่ไฟฟ้าเป็นยังไงหนูต้องชาร์จแบตสูบค่ะ ใช่ไหม มันมีแบตด้วย ทีนี้ สารในบุหรี่ไฟฟ้าตัวนี้ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูก่อน มีอะไรบ้างคะ1นิโคติน 2
โพไทลีนไกลคอน
3 4
สารแต่งกลิ่นและรส
5สารแต่งกลิ่นและรสเนี่ยแหละที่จะทำให้พวกเราหลงใหลเพราะอะไร หอมอร่อยใช่ไหมคะแต่รู้ไหมว่าโทษมันร้ายแรงกว่านั้นเช่นยังไงร่างกาย ไม่แข็งแรง อวัยวะข้างในก็พังใช่ไหมคะ
คุณครูคะขออนุญาตถามค่ะทำไมคนที่บ้านหนูสูบถึงยังไม่เป็นอะไรคะ
คนที่บ้านก็สูบเหมือนกันทำไมยังไม่เป็นอะไรอ่ะตอนนี้ยังไม่เป็นอะไรเพราะครูบอกว่า สารมันจะเป็นไงสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ครูครับผมก็เคยลองครับ
เคยลองกับคนที่บ้านเหรอลูก หมายถึงพี่ชายหรือเพื่อนหรือวัยรุ่นพี่แสดงว่าพี่ก็สูบแล้วก็เราก็อยากลองเพราะว่ากลิ่นมันหอมรสชาติอร่อยใช่ไหมน่ะเห็นไหม พอใครที่เคยลองก็จะรู้สึกว่าอุ๊ยก็ไม่เห็นเป็นอะไรหอมดีเหมือนหมากฝรั่งใช่ไหมดีที่จะ ประชาสัมพันธ์ความอันตรายนี้ให้กับน้องๆเพื่อนๆในโรงเรียนเรารู้ หรือเอาเพื่อนๆเราก่อนก็ได้ เราจะทำอย่างไรให้เขาตระหนักให้เขาเห็นให้เขาได้รับรู้ความรู้เหมือนที่เราได้นะคะ ทำไงดีนะ เอาอย่างนี้เดี๋ยวครูจะให้พวกเราแบ่งกลุ่มเนาะแล้วก็ไปคิดเกมนะคะไปคิดเกมว่าเราจะทำเกมอะไรออกมาดีที่น้องๆเพื่อนๆเล่นแล้วทำให้เราได้รับความรู้เรื่องนี้ไปด้วยโอเคไหมคะ โอเคอ่ะ
เราว่ามาทำเกมสนุกสนุกกันไหมได้ทั้งความรู้ทั้งความสนุกด้วย เกมหลุมหลอกดีไหม
เกมบิงโกด้วยดีไหม